สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาถนอมอาหาร ทำไข่เค็ม ต้มเก็บไว้ได้ทานนานๆ หรือว่าใครจะไปทำไข่ดาวทอด ก็อร่อยดีค่ะ วัตถุดิบมีตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ต้มน้ำเกลือให้เดือด แล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ พอเดือดแบบนี้แล้วก็ปิดเตาแก๊สพักไว้ให้เย็นค่ะ ในระหว่างรอน้ำเกลือให้เย็น เรามาล้างไข่เป็ดกันก่อนนะคะ นำไข่มาล้างให้สะอาด เขาจะมีเศษดินติดอยู่ที่ตามเปลือกใช้สกอตไบรท์ขัดเลยค่ะ เวลาเราเลือกไข่ เลือกใบที่ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ เวลานำไปดองเขาจะได้ไม่เน่าไม่เสีย ไข่ไม่มีไข่เป็ดใช้ไข่ไก่แทนได้นะคะ แต่เขาจะมีความมันน้อยกว่าไข่เป็ดนิดนึง ล้างให้สะอาดค่ะสักสองสามน้ำ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ พอไข่สะเด็ดน้ำแล้ว นำมาใส่ขวดโหลที่เราต้องการดองเลยค่ะ ใส่โหลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำเกลือที่เย็นแล้วนะคะ มากรอง เผื่อในน้ำเกลือเขามีเศษผงเศษอะไรจะได้ออกไปค่ะ เทน้ำเกลือให้ท่วมไข่เลย ต้องท่วมไข่เลยนะคะ จากนั้นก็นำถุง เราจะใส่น้ำเกลือส่วนที่เหลือ มัดปากถุงให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็ไปใส่วางไว้บนไข่ เพื่อป้องกันไข่เขาลอยขึ้นมา ไข่ส่วนที่ลอยขึ้นมาถ้าไม่โดนน้ำเกลือจะทำให้ไข่เขาเน่านะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา เขียนวันที่ติดขวดโหลไว้เลยค่ะว่าทำตั้งแต่เมื่อไหร่จะได้ไม่ลืมนะคะ ครบเวลาแล้วเรามาเปิดดูนะคะ นี่เราดอง สิบสี่ วัน ลองตักขึ้นมาทอด มาต้มได้เลยค่ะ ไข่เขาจะมีความเค็มไม่มาก ไข่ขาวไข่แดง เค็มกำลังพอดีค่ะ ถ้าใครไม่ต้องการกินเค็มมากก็ สิบสี่ วัน ถ้าใครอยากให้เค็มมากกว่านี้ก็ดองไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ ยี่สิบ วันก็จะเค็ม ยิ่งเค็มมากค่ะ ยิ่งเราดองนานเท่าไหร่ก็จะเค็มมากขึ้นนะคะ ไข่แดงสวยๆเลย เดี๋ยวเราลองไปทอดกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลย เค็มกำลังพอดีค่ะ ที่เหลือเรามาต้มกันนะคะ มาต้มไข่เค็มกันค่ะ ใส่น้ำไปให้ท่วมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่สารส้ม ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ สารส้มจะเพิ่มความขาวให้กับเปลือกไข่ พอเราเปิดไฟก็เริ่มจับเวลาได้เลย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ถ้าใครต้มตอนน้ำเดือด ก็จับเวลาหลังจากน้ำเดือด ไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ ไฟที่ใช้ต้มเป็นไฟอ่อน ไม่ใช้ไฟแรงนะคะ กันไข่เขาแตกเขาร้าวค่ะตอนต้ม คนลักษณะเป็นวงกลมเพื่อให้ไข่แดงเขาอยู่ตรงกลางนะคะ จะเห็นว่าความแรงของน้ำที่เดือดปุดๆจะประมาณนี้เองนะคะ พอไข่เป็ดที่เราต้มครบเวลาแล้ว เราก็เตรียมน้ำมาหนึ่งกะละมังนะคะ เอาเป็นน้ำที่อุณหภูมิห้องธรรมดาก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ตักไข่มานอกน้ำเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาผ่าดูกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ สีของไข่ที่แดงไม่แดงนี้เป็นที่ไข่ที่เราซื้อนะคะ ต้มแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น เก็บไว้ได้กินเป็นเดือนเลยค่ะ ลองทำดูประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ ลองมาดูไข่ที่เรายังไม่ได้ต้ม อืม สีแดงสวยค่ะ ใครจะไปทำขนมก็เอาไปนึ่งได้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ